สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสุมองสุบอน สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ยามแลงพี่น้องจ้ะมาตาเขาครัวป่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ป่นเฮ็ดกัวจีรอ จีรอเฮาก็ได้บ่หลายอันนี้แบ่งไปให้พ่อใหญ่แน่
แบ่งไปให้พ่อใหญ่
หาชุมนะ
ถ้าปิ้งเฮ็ดจังหน่อยจังหน่อยจังหน่อยตำป่น ตำเฮ็ดป่นปิ้ง
จะกินกับหยังอ่ะ
แหมๆ
กินกับหยังคือน้ำแดง
มาเด้อมาเด้อมากินป่นเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องป่นเฮ็ดขัวจิรออาหารแลง แซ่บๆนำกันเด้อ อันนั้นนะพ่อคนป่วยกินข้าวต้ม
ไปปะลุงไปปะลุง
โอ้
สบายดีป่ะลุง
เอาบดีงามๆให้ได้ บดีปลาลุงงามๆนะ บดีไหม อันดีปลาลุงงามๆดูหาลูกเห็นได้บดีปลาลุงงามๆนะลูก
ไปป่ะลุง
เออยังจืดได้อยู่
เอา
กินข้าวหุงอ่ะนะกินกับเห็ด อบเห็ดอ่ะนะบ่ได้กินเผ็ดกินเค็ม
บะแมงข้าวหุง ข้าวต้ม
เออข้าวต้มมาแหละ <laughs> ข้าวหุงใส่น้ำแล้วๆ มันก็เลยว่าเป็นข้าวต้ม กินเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ ตำป่นเห็ด กับขัวจิหล่อ
บ่ให้จุ่มน้
สวัสดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้ตะเวน
กินข้าวนำกันเด้อ
ำบ่ให้จุ่มน้ำ
มันยังจุ่มน้ำนะลูก
บ่ให้จุ่มน้ำ น้ำแกงทำไม
ที่รอมันบ่ อ๋อความบ่ฮู้ครับ เอาแม่จะป้อนซะ
มันยังอยากกินตอนหน่อไม้บ่ มามาสิป้อน
ไปนั่งข้างนั้นให้แม่จะป้อนปะ โอ้คือ จะพูดจะฆ่า
โอ้ยแม่ก็เห็ด นั่งลง เอาขอป้อน และ
ว่ามันก็ต้องใกล้คนกินแบบนี้ต้องแม่เนาะ
อืม
บึ้ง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  จับหนัก
ทำน้ำนี้ ทำบ่ ทำตัวได้จ้ะ
อยาก เอาหน่อไม้จับ
แสบคือกันน้ำไม้บ่เอาบ่
ปรุงไว้ก่อน
อ๋อ
บริอาจจะอันนั้นมันสิเนาะ
ห้า ห้า
ให้เอาสิมันเบิดแล้วกัน
จำบ่
ก็แบ่งให้แบบนั้น ลองกินไป
คอยบอกว่าเดี๋ยวจับหนักมันเถอะ
ไม่ได้จับน้ำจับน้ำตัวนี้แล้วมันจังบ่เผ็ดเนาะ เนาะ นี่ แสบเลย
เอาจอกมาใส่กินดีๆไหม
กูไปเอาจอกไป ให้ถึงดับเนี่ยมัน
ปะ
ดังเอาจอกเลยนะจอกเต็ม
ไว้พ่อก็จะเอา
จะไม่บอก
เอามามัน พูดจอกไปเอา ไปลงไป
ผมมาถามมาพ่อไว้วะ
เอามาลองจอกก็เสียคุณ กูเช้าผม เอ้า มาบังไปรุ่งไง
โอ้ยยังได้
อะไรก็ได้
แม่
มาก็เอาฮะ
อันนี้ของก็
ต้องเข้ากับที่นี่ฮะ นะไปนี่นะจ๊ะ ล้างก่อน ล้างก่อนเลย
แล้วกูทางไรแบบนี้หรอ
มาแบบกล้อง
ไม่อยู่วะ
มองไปหาเฮ็ดใจเนาะลายทำแม่นเขาบอกคุดขาย เขาจะว่าคุดขาย
ไปมาเลย
นั่นไป ข้างหน้าเขา
หน้าห้องบกไปแต่ละ
แม่แซนมาคุดขายนะ เจ้าคุดขายแต่ตอนที่เขา
เมื่อเรือบ้านมันด้านที่มือร้อนมาหันกับลงไปหัน
ก็เอิญกับลูกว่า
ไปส่งออกจากเลย
บอก
เอาทำไมเราก็ต้อง ไปทำงานที่ไหนนะ ไปทำงาน อ๋อบอกก็คือ โอ๊ย มาแล้วไปลูกแต่
ที่รอบ้านเดียว เขามาคุด
เราบ่เห็นมันเลยนะ อย่างมันบ่มี
นอนนั่นน่ะ เอาไปคุดสามคนคุด โง่หนาโง่หลังอยู่ไปจีรอจริง
พูดกับแพนเนี่ย
ๆฟังก็คือ ป้าอ้อนน่ะบ่เหมือนเขาไม่หก
ง่ายง่ายไป
มันก็มันสิได้
ไล่ช่วยหน่อยไป
อาจารย์อาจารย์ครับครับ ลงแล้ว เอามันจิตใจ
เป็นไง แซ่บบ่
อ้าวไก่
มันก็
โชคแซ่บบ่ กินไว้ๆเด้อสิไปบ้านได้
อันนี้สินอน อ้าวคนไหนกินได้คนไหนเอาไป
จุกมาหากินได้ จุกน้ำบ่มีค่ากับไปเป็นเนาะ โคก
มาเจ็บขา
โคกคนโซกบ่
กิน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 ป้อน กินแล้ว
ก็จะเอาไว้
เอาไปไว้พอ
ตกอีกอันหนึ่ง
8 ครึ่ง
ว้ายร้ายกัน
นางน้องอะไรมันไปบังปลาลุงอยู่เนี่ยโอ้ ห่วย ได้เลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องสบายด
โอ้ยนอนีป้าแล้ว